ตั้งเกมกันใหม่ครับแก่นนคร หมายเลขห้า โยนขึ้นมาตรงกลางลูกนี้แล้วปล่อยบอลตกครับแล้วได้ยิงหรือเปล่าครับลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ขึ้นนำไปแล้วแล้วครับแก่นนครวิทยาลัยนี่ครับมีท่าดีใจด้วยครับ เป็นทางด้าน บัลลังก์ครับวันที นี่ครับดูภาพช้า กองหลังไปปล่อยบอลตกครับแล้วโดนฉกไปเลยครับแม่จังหวะนี้จิ้มจังหวะเดียวเข้าไปเลยครับ ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับทางด้านสามตัวแล้ว สกัดบอลออกมาก่อนครับ ยังติดโรงเรียนกีฬาได้ยิงเข้าไปลูกนี้หมายเลขสิบสี่ยิงอีกครั้งหนึ่งแล้วเรียบร้อยเลยครับตีเสมอได้แล้วครับทางด้านโรงเรียนกีฬา โดยผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ครับ จากการยิงซ้ำจังหวะสองครับ นี่ครับดูภาพช้าอีกครั้งครับ สกัดไม่ขาดครับแก่นนคร แล้วได้ยิงเหมือนจะไซก้อยด้วยครับจังหวะนี้เป็นทางด้าน แล้วขอนแก่นพัฒน์ไปตัดบอลไว้ได้อีกครั้งหนึ่ง จ่ายออกมาทางซ้ายที่หมายเลขยี่สิบสี่ครับมองเพื่อนแล้วเปิดเข้าไปตรงกลางแล้วได้ด้วยครับหมายเลขสิบไปดึงสองจังหวะแล้วแปด้วยซ้ายจังหวะนี้เรียบร้อยครับ สามประตูต่อศูนย์ครับโดยผู้เล่นหมายเลขสิบครับ สุทธิพงษ์ ดาวทุ่งสาครับ นิ่งเหลือเกินครับจังหวะนี้ ดูภาพชัยครับนี่ครับล็อกเข้าซ้ายแล้วแปครับ แล้วแทงทะลุช่องมาลูกนี้ถึงด้วยครับเทพศิรินได้จิ้มจังหวะนี้เรียบร้อยครับเทพศิรินออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแม่ จากการหลุดเข้าไปยิงครับ เนี่ยครับแกสอดมาจากข้างหลังครับแล้วแปรจังหวะเดียวเลยครับแม่ เทพศิรินโยนยาวเข้าไปลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับแม่ บอลมันย้อยเสียบใต้คานไปครับ โอ้ เป็นทางด้านผู้เล่นหมายเลขเก้าครับ
โรงเรียนเทพศิรินทร์ขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ
กีรดิตครับ พงพักครับแม่ลูกนี้ เหมือนแกจะตั้งใจยิงเลยหรือเปล่าครับ
Scoreboard ขึ้นด้วยนะครับ